อิทังเม
อิทังเม
ญาตินัง
ญาตินัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ญาติโย
ญาติโย
ขอบุญกุศลนี้
ขอบุญกุศลนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
จงเป็นผลสำเร็จ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยเธอ
ด้วยเถิด
ด อ้าวมนต์
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
วันนี้หลวงปู่ ให้พรนะครับเสียงดังฟังชัดทีเดียวนะครับ
ตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ
หลวงปู่ทองสุขรัตเมโทนะครับ
สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส
พระครูพุทธิศาสตร์มุนี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าวาดวัดหนองค้อ
ยะถา
บ้านค่ายระยองนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดระยอง วันนี้ท่านเสกวัตถุมงคล ที่ระลึกงานกฐินสองห้าหกแปดนะจัดสร้างโดย คุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิลนะฮะ วันนี้คุณใจแอนเชิญยิ้มนะศิลปินตลก ก็มาร่วมพิธีด้วยนะครับ